นักเรียนนั่งลงทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
ก่อนเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เราจะท่องสูตรคูณทุกครั้งก่อนเรียนสูตรคูณแม่สองหนึ่งสองสาม
สูตรคูณแม่สอง สองหนึ่งสอง เป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สูตรคูณแม่สามสามหนึ่งสามสามสองหก สามสามเก้าสามสี่สิบสอง สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่
หลังจากที่เราท่องสูตรคูณเสร็จแล้วนะคะ ก่อนเรียนเพื่อเป็นการให้นักเรียนมีสติในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนั่งสมาธิเป็นเวลาหนึ่งนาทีมือประสานตักค่ะ หนึ่งสองสาม อ่าเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะครูเจี๊ยบจะมาสอนเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมอ่ะรูปสามเหลี่ยมใครรู้จักสามเหลี่ยมยกมือ สามเหลี่ยมที่หนูรู้จักในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างลูก
สามเหลี่ยม
อะไรที่เป็นสามเหลี่ยมที่เราเจอ
สามเหลี่ยม
ข้าวปั้นเป็นสามเหลี่ยมใช่อะไรอีก อะไรอีกลูกที่เป็นสามเหลี่ยม
พีระมิด
ต้นสนรูปทรงเหมือนสามเหลี่ยมอะไรอีก อะไรนะ ไม้บรรทัดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ายกขึ้นสิลูกไหนอันไหนลูกอ่าไม้บรรทัดที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วของใช้มีไหมคะ ของใช้มีไหม มีไหมลูกอะไรที่มันเป็นสามเหลี่ยมในชีวิตประจำวันของพวกเรามีไหมคะ เตารีดอ่าเตารีดอาจจะสามเหลี่ยม มีอะไรอีกคะที่เด็กๆคิดว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเป็นรูปสามเหลี่ยมลูกมีอะไรอีกคะ
ป้ายจราจร
ป้ายจราจรอะไรอีกลูก
หลังคาบ้าน
หลังคาบ้านโอเคค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะครูเจี๊ยบเนี่ย มีใบงานมาให้พวกเราทำก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยม ซึ่งรูปสามเหลี่ยมก็จะมีอยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันของพวกเราเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะพามารู้จักอุปกรณ์อยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง ไม้ครึ่งวงกลมอ่านักเรียนมีไม้ครึ่งวงกลมไหมคะเดี๋ยวดู ไม้ครึ่งวงกลมโอเคค่ะ ต่อไปไม้วงเวียน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้อุปกรณ์สองสิ่งนี้ในการสร้างรูปรูปอะไรลูก รูปอะไรคะ เด็กๆอ่านหัวข้อสำหรับวันนี้พร้อมกันค่ะ
สร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนด
เด็กๆอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งพร้อมกันค่ะ
สร้างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่มีด้าน เอ บี ยาวหกเซนติเมตร ด้าน บี ซี ยาวสามเซนติเมตร และด้าน เอ ซี ยาวสี่เซนติเมตร
อันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่งของเรานะคะ ที่เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยม A B C ตามสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะคะ ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ สำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ สร้างรูปสามเหลี่ยม A B C ที่มีด้าน A B ยาวหกเซนติเมตร ด้าน บี ซี ยาวสามเซนติเมตร และด้าน เอ ซี ยาวสี่เซนติเมตรนะคะ เส้นแรกที่เรานะคะ เด็กๆเอาไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ลากเส้นให้ยาวหกเซนติเมตรนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วให้ใส่ มุม B และมุม A นะคะ พอลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่มุม A พอใส่มุมให้แล้วนะคะ เราก็ต้องบอกว่าเส้นนี้มีความยาวเท่าใดก็คือยาวหกเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคือ ด้าน บี ซี ยาวสามเซนให้เด็กๆเอาไม้บรรทัดมาวางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาไม้วงเวียนของเรานะคะออกมาปักหมุดไปที่เลขศูนย์นะคะ เริ่มต้นที่เลขศูนย์แล้วกางไม้วงเวียนของเราออกไปให้ได้สามเซนติเมตร เสร็จแล้วให้หนูเอาหมุดมาปักไว้ที่ B มุม B นะคะ แล้วเราก็ทำการตวัดวงเวียนของเราให้เกิดเส้น พอได้มุม B แล้วนะคะ ให้เด็กๆย้ายค่ะ ย้ายมุมค่ะ ตามที่โจทย์บอกคือด้าน เอ ซี ยาวสี่เซนติเมตรนะคะ ให้เด็กๆนำวงเวียนของเรามาจิ้มไว้ที่เลขศูนย์ของไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ทำการกางวงเวียนออกไปให้ได้สี่เซนติเมตรค่ะ แล้วเด็กๆเอาหมุดมาปักไว้ที่จุด A นะคะ แล้วทำการตวัดค่ะ ตวัดวงเวียนของเราให้เกิดจุดตัดนะคะ เก็บวงเวียนค่ะ แล้วก็ให้เราลากเส้นไปที่จุดตัดได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C อ่า ให้เด็กๆเติมอักษรและความยาวของเส้นลงไปให้เรียบร้อยนะคะ บี ซี ยาวสามเซน เราก็ใส่กำกับไปค่ะว่าสามเซน เอ ซี ยาวสี่เซน เด็กๆเขียนลงไปค่ะสี่เซน สำหรับรูปที่หนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ข้อที่สองพร้อมกันค่ะ
สร้างสามเหลี่ยมกฮงที่มีด้านกฮยาว สามจุดเจ็ด เซนติเมตร ด้านฮงยาว สองจุดห้า เซนติเมตร และด้านกงยาว สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร
เอาวันนี้นะคะ คุณครูเจี๊ยบจะมาสรุปให้ฟังว่าวันนี้เราเรียนแล้วได้อะไร วันนี้เราเรียนเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยม การสร้างรูปสามเหลี่ยมเราจะใช้อุปกรณ์อยู่สองอย่างก็คือ
ไม้
ไม้วงเวียนแล้วก็ไม้ อ่ะเราจะใช้อุปกรณ์ทางอะไรคะ เราจะใช้เครื่องมือทางเลขาคณิตเช่น ไม้บรรทัด ไม้วงเวียน ไม้โปรเทคเตอร์ เพื่อสร้างรูปสามเหลี่ยมให้ถูกต้องตามเงื่อนไขตามที่เด็กๆได้โจทย์ในแบบฝึกหัดหรือใบงานที่ครูเจี๊ยบแจกให้ในวันนี้ แล้วมันก็จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมรูปต่างๆขึ้นมา ตามข้อกำหนดของแต่ละข้อนั่นเองนะคะ เด็กๆคะรูปสามเหลี่ยมมีรูปสามเหลี่ยมชนิดใดบ้าง รูปชนิดของรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามลักษณะของด้านมีอยู่สามชนิดคือหนึ่ง
สามเหลี่ยมด้านเท่า
สอง
สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า
สาม
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
อ่าเด็กๆคะรูปสามเหลี่ยมที่แบ่งตามลักษณะของมุมแบ่งได้อยู่สามชนิดคือหนึ่ง
สามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมป้าน
โอเคค่ะ นี่คือรูปสามเหลี่ยมที่เราเรียนในวันนี้นั่นเองนะคะ